เหรอ
สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ เราก็เจอเซเลบนะครับ ก็ขอบคุณเซเลบมาเปิดโรงแรมให้พี่ดิวนอนนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยพี่ชาลิสาเลขานะครับ หลายคนก็อยากเห็นว่าแบบพี่ดิวพักที่ไหนนะครับ พักแถวสนามบินนะครับนี่ โรงแรมสวยมากสระว่ายน้ำคืออลังการมากครับทุกคน ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์จากพี่ชาลิสาด้วยนะครับ จริง โรงแรมสวยจริง FC อันนี้อัปเดตนะครับ 30 นะ วันนี้ก็ทั้งวันทั้งคืนนะครับทุกคน ใช่ลุยกันต่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันต่อแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับ ที่แบบ โอนเงินมาช่วยเหลือน้ำท่วมกับพี่ดิวนะครับ ร่วมบุญกัน happy มากๆนะครับ นี่ทุกคนให้ดูที่พักโรงแรมสวยมาก เมื่อคืนนอนหลับสบายครับ เพราะว่าได้ไปช่วยเหลือ พี่น้องชาวภาคใต้นะครับ โรงแรมสวยจริงแม่แม่สวยมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ชาลิสาที่ออกค่าห้องให้นะครับ
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา
พี่ชาลิสาเขาน่ารักมากนะครับ นี่ในห้อง สวยจริงครับ สวยจริงบรรยากาศดีนี่ ห้องนี้เมื่อคืนพี่ดิวนอนคนเดียว เปิดไว้สามห้องนี่ครับ สวย เป็นโรงแรมบรรยากาศดีมาก อัปเดตส่งตรงจากหาดใหญ่นะครับ แล้วดูนะความแบบนี่พวกดิวไปช่วยเหลือสังคมมาเนี่ย ทุกคนดู
ตากเสื้อผ้าแบบนี้
คือฝรั่งมองฝรั่งมองนะตากเสื้อผ้าแบบนี้ใส่รองเท้าแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมครับ นี่ถุงเท้าเนี่ยเสื้อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอ่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
นี่ นี่ครับ เนี่ยตากไว้อย่างนี้เลยอ่ะแฟนคลับ ขอโทษโรงแรมด้วยนะพอดีเรามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วประเด็นคือ มีมาชุดเดียวเราต้องไปซื้อเสื้อในเซเว่นนี่ฝนตกอีกแล้วครับฝนตกอีกแล้ว อัปเดตนะครับ 30 พฤศจิกายนนะครับ ที่โรงแรม เดี๋ยวเจอกันครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ดิวจะอัปเดตแบบ real time ให้ FC ได้ดูกันนะครับทุกคนเนาะแม่แม่
ใช่ค่ะ
อัปเดตแบบ real time นะครับ คืนนี้นอนที่ใต้อีกนะครับ ยังไม่กลับนะครับ มีแผนบินมาแต่ไม่มีแผนบินกลับ ยังไม่มีแผนบินกลับนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยบีฟรีบไปเปลี่ยนชุด
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ของอยู่ตรงนั้นนะคะ
จ้า